สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวของเซเว่นแปลกๆ ในโทนสีชมพูกัน ชิ้นแรกที่เราจะรีวิวก็คือ Mermaid Cotton Candy กันครับ แกะดูกัน นี่คือขนมข้างใน Mermaid Cotton Candy บอกว่าเป็นสายไหมกลิ่นสตรอเบอรี่ ชิมดีกว่าครับ รสชาติก็สายไหมหวานมากๆ หวานๆเหมือนสายไหมตามงานวัดเลยครับสำหรับชิ้นที่2นะครับ ก็คือ Charming Kitty ครับ เขาบอกว่าเป็นกระจกสติกเกอร์ ซึ่งมีให้สะสมถึง 10 แบบนะครับ มาดูว่าเราจะได้แบบไหนกัน แล้วก็มีขนมมาให้ด้วยห่อหนึ่งนี่ครับ สำหรับชิ้นที่ 3 จะเป็นน้ำหอม twelveplus ของ BNK48 ครับ เป็นน้ำหอมกลิ่น Flower Lit ครับ กลิ่นหอมเป็นกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงครับ กลิ่นดอกไม้ สำหรับชิ้นที่ 4 นะครับ จะเป็นน้ำมะพร้าวยี่ห้ออีฟ ซึ่งเป็นน้ำมะพร้าว 99% ผสมคอลลาเจนด้วย เรามาลองชิมกันดีกว่า รสชาติก็แปลกๆดีครับ รู้สึกถึงคอลลาเจนเลย เขาบอกว่ามีมะพร้าวถึง 99% นะครับ แล้วก็คอลลาเจนจากปลาทะเล 0.9% สำหรับชิ้นต่อไปนะครับ จะเป็น Jewelry Candy Box นี่ครับ โดยกล่องนี้ขายในราคา 25 บาท ซึ่งซื้อ 1 แถม 1 ด้วยนะครับ แกะเลยดีกว่า ของที่ได้ก็คือลูกอมครับ จิวเวลรี่สร้อยคอ นี่ครับ ใส่เลยแล้วกันครับ มาดูกล่องที่2กันต่อเลย ก็ลูกอมแบบเดิมครับ แต่คราวนี้เป็นสร้อยรูปพระจันทร์ ไม่ได้บอกไว้นะครับว่ามีให้สะสมถึงกี่แบบ อันนี้ก็ใส่เลยแล้วกันครับ สำหรับอันสุดท้ายนะครับคือเบอริโต้แฮมชีส ซึ่งเราต้องเอาไปเวฟก่อนนะครับ นี่ครับ เอาไปเวฟกันดีกว่า หากเราซื้อกลับมาเวฟที่บ้านนะครับ ให้อุ่นนานประมาณ 30-45 วินาทีครับ เดี๋ยวเรามาชิมกัน นี่คือเบอริโต้ที่ได้นะครับ น่ากินมากๆ หอมมากๆเลย นี่ครับ มาชิมกันดีกว่า อร่อยมาก เอาไม่อร่อยเหรอ <laughs> กินไหมกินไหม เอากินแต่แฮม สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้แค่นี้ครับ บ๊ายบาย